ติ๊กตอกติ๊กตอก โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะที่มารับชมคลิปนี้ก็ สุ่มฮีโร่เหมือนเดิมฮะ ตอนนี้มีอยู่ สี่พัน อ่า รูบี้นะฮะ แล้วก็ ตัวที่อยากได้ก็เป็น ตัวใหม่ฮะ ก็คือ ตัวนี้ อยากได้มาแปลงร่างสาม แล้วก็มีตัว อ่า พี่อ้วน แล้วก็ มังกร โอเค ก็ตัวประมาณนี้นะฮะ เราไปสุ่มกันเลย มี เหรียญสุ่มฮีโร่นะฮะ อีก สิบห้า เหรียญ โอเค ลุย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ไม่มา หนึ่ง ไม่มา หนึ่ง ไม่มา โอเค สามครั้ง โห อีกสามครั้งแล้วกัน ไม่มา ครั้งสุดท้าย อาหา หนึ่งครั้งสุดท้าย โอเค คือ เปิดมา สิบห้า ครั้ง ก็คือ สิบห้า ครั้งไม่มีอะไรเลยอะ ถ้าตีเป็นเพชรก็ เท่าไหร่วะ พันห้า เปล่า ไม่รู้อะ สิบครั้งเท่ากับ พันห้า เออ หมดไปประมาณ สองพัน มั้ง ไม่ได้อะไรเลย โอเคมา เรามาที่ประเดิมที่ สี่ร้อยห้าสิบ ก่อนดีกว่า ลุย โห เทพสายฟ้า ทอตัวโคตรเก่าเลย สี่ร้อยห้าสิบ ครั้งที่สอง เอ้ย ตัวนี้ยังไม่มีเว้ย โอเค ถือว่าตัวใหม่นะฮะ ตัวนี้ผมยังไม่มี <laughs> แต่ได้มาก็คงไม่ได้ปั้นอะ ตัวเยอะเกิน ปั้นไม่ทันอะ ไม่รู้จะปั้นตัวไหนก่อน โอเค เกลือจัดเลย เดี๋ยวผม เคลียร์ช่องแป๊บนึงนะ อืม คลิปต่อไปรีวิวตัวอะไรดีว่า จริงๆผมอยากได้ เอ่อ ตัวใหม่ล่าสุดอะ เพราะว่าจะได้แปลงร่างสามมันเนี้ย แล้วก็จะได้รีวิว รีวิวเลยอะ อยากให้มันสุดๆ แล้วก็รีวิวมันเลยอะ เอ่อ ตัวใหม่ที่เพิ่งได้มาตัวนี้ เปิดใช้งาน ไหน ขอดูหน่อยมันเท่เปล่า ปึ๊บ อ๋อ ไม่รู้ว่าโหดหรือเปล่า ก็เท่นะ โอเคอีกประมาณสองครั้งนะฮะ สี่ร้อยห้าสิบไปเลย ไม่มา ครั้งสุดท้ายละ สี่ร้อยห้าสิบ ลุย ไม่มา โอเค อ้าย เกลือวะ เกลือจัดเลยครับผู้ชม โอเค ร้อยห้าสิบ ครั้งสุดท้ายละ หนึ่งร้อยห้าสิบเพชร ก็ไม่มา ก็ได้ตัวใหม่มานะ อัพดีกว่า อัพให้ดูเลยแล้วกัน สักเวลร้อยแปดสิบ แล้วก็ไปปล้นด้วย อยากรู้ skill ไงว่ามันโหดหรือเปล่า หนังสือก็ไม่มีด้วย ลูกแก้วก็ไม่มีอะไรไม่มีอะ คือตัวแบบเยอะโคตรเยอะ แต่ว่าไม่มีหนังสือไม่มีอะไร ร้อยแปดสิบ โอเคมาลองดู สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ skill อันนี้ skill เวลสอง อืม โหดอยู่มั้ง น่าจะเป็นตัวลง dungeon โอเคอยู่ มันจะลง arena ได้หมดมั้งเนี่ย skill มันใส่ฮีโร่อะ น่าจะโหดนะฮะ โอเค คลิปนี้ก็ นานละ ห้านาทีละ ก็พอแค่นี้แล้วเนาะ จริงๆอยากได้ตัวเนี่ย อยากได้ตัวนี้มาแปลงร่างเป็นร่างสามฮะ เนี่ย คือผมอยากได้ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ย อยากแปลงร่างให้มันเป็นร่างสามจะได้รีวิวครั้งเดียวจบ แต่ว่าก็ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ได้ตัว ตัวที่ผมยังไม่มีอ่ะ อืม ก็โอเคแหละ แต่มันก็ต้องไม่โหดอ่ะ คือตัวมหากาพย์ก็ต้องแปลงร่างสามเนาะ ในคลิปนี้ก็ ฝากติดตามด้วยนะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ คือ รีวิวตัวก็จะ เดี๋ยวทยอยลงนะ กำลังตัดฮะ โอเค คลิปสุ่มก็มีเท่านี้แหละ ฝากกดติดตามด้วยครับ บ๊ายบาย